ASUS เอาด้วยเตรียมเปิดตัว ROG Phone ห้า เร็วๆนี้ หลังพบข้อมูลบน Geekbench ลือ Vivo X หกสิบ Series เตรียมเปิดตัว ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้ มาพร้อมกับชิปเซ็ต Exynos หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ บนเทคโนโลยี ห้า นาโนเมตร และหน้าจอ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ หลุดผลทดสอบบน Geekbench แท็บเล็ตรุ่นประหยัดจาก Lenovo คาดว่าจะใช้ระบบ Android สิบเอ็ด Gold Edition สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับ พูดข่าวไอทีในคลิปนี้มาอัปเดตข่าวสารในแวดวง ไอ ที กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก่อนไปรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเรา เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำในทุกวันครับ มาที่ข่าวแรกนะครับ พูดถึงโทรศัพท์มือถือสายเกมมิ่งครับ หลังจากที่ได้รับการประกาศการเปิดตัวออกมาไม่นานนะครับ ในเรื่องของชิปเซ็ต Snapdragon แปดแปดแปด ที่มาพร้อมกับประสิทธิภาพการประมวลผลที่เรียกได้ว่าสุดแรงเลยทีเดียว รวมถึงฟีเจอร์ใหม่ๆที่น่าสนใจมากมายครับ ทาง ASUS ก็ไม่รีรอนะครับ ไม่รอช้า หยิบเอาตัวชิปเซ็ตตัวเนี้ยมาใช้นะครับบนโทรศัพท์มือถือเกมมิ่งตัวใหม่ของตัวเองอย่าง ROG Phone รุ่นต่อไปเลย หลังจากที่มีข้อมูลหลุดออกมาว่าสมาร์ทโฟนสเปคเทพรุ่นนี้เนี่ยโผล่ให้เห็นนะครับบนฐานข้อมูล Geekbench เป็นที่เรียบร้อย ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับทางฝั่งของ ASUS เนี่ยจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ ROG Phone รุ่นใหม่ๆของพวกเขาไวกว่าปีก่อนๆนะครับที่ผ่านมาเพราะตอนนี้เนี่ยมีโทรศัพท์มือถือรหัส ASUS ไอ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ดี เอ แล้วก็ ASUS ไอ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ดี บี โผล่ขึ้นบนเว็บไซต์ Geekbench ซึ่งเผยให้เห็นว่าตัวเครื่องจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปดแปดแปด ซึ่งเป็นชิปเซ็ตตัวใหม่ล่าสุดจาก Qualcomm นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้นั่นเอง โดยรอบนี้นะครับ คาดว่า ASUS นั้นจะข้ามเลขจากเลขสี่เนี่ยไปใช้เลขห้าแทนเลย ในตัว ROG Phone รุ่นถัดไปเพราะเลขสี่นั้นเนี่ยถือว่าเป็นเลขที่ไม่มงคล เพราะพ้องเสียงกับคำว่าตายนั่นเองในภาษาจีนนะครับ ทำให้แบรนด์โทรศัพท์มือถือส่วนใหญ่เนี่ยเลือกที่จะข้ามเลขสี่ไปเลย อีกทั้งนะครับข้อมูล Geekbench ก็เป็น ASUS ไอ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ดี เอ อีกด้วย ส่งผลให้ความเป็นไปได้สูงมากๆนะครับที่ ASUS เนี่ยจะตั้งชื่อโทรศัพท์มือถือรุ่นต่อไปว่า ROG Phone ห้า น่าเสียดายนะครับที่ ROG Phone ห้า ที่โผล่บน Geekbench นั้นเนี่ยไม่ได้ระบุถึงรายละเอียดมากมายนัก ได้รู้แค่ว่ามี แรม แปด กิก มาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด ส่วนในเรื่องของดีไซน์แล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่นะครับ ไว้รอทาง ASUS มาประกาศเพิ่มเติมแล้วกัน หรือว่าทางแหล่งข่าวต่างๆออกมาเพิ่มเติม เราจะมาอัปเดตให้ทราบกันครับ มาต่อกันที่ข่าวที่สองนะครับ มาพูดถึงข่าวลือเกี่ยวกับ Vivo X หกสิบ Series นะครับ เรียกได้ว่าลือกันหนาหูเลยนะครับ ว่าอาจจะมาเปิดตัวเนี่ยในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้ ซึ่งจะเป็นโทรศัพท์มือถือชุดแรกที่มาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวแรงอย่าง Exynos หนึ่ง ศูนย์แปดศูนย์ ที่ผลิตบนเทคโนโลยี ห้า นาโนเมตรนะครับ และหน้าจอ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ด้วย โดย Digital Chat Station แหล่งข่าวชื่อดังจากประเทศจีนได้ออกมาเปิดเผยถึง Vivo X หกสิบ Series ว่าจะเดินทางมาเปิดตัวในช่วงสิ้นเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ และจะถูกขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Exynos หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ที่ผลิตบนสถาปัตยกรรมขนาดเล็ก ห้า นาโนเมตรของ Samsung อีกทั้งจะมาพร้อมกับหน้าจอนะครับ ค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แบบจอรูสำหรับการวางกล้องหน้าที่ผลิตโดย Samsung Display เหมือนเดิม คาดว่า Vivo จะนำ Vivo X หกสิบ Series มาให้ชาวโลกได้เห็นกันในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้นะครับ จากนั้นจะวางขายจริงเนี่ยในไม่กี่วันถัดไป อย่างไรก็ตามนะครับ เชื่อว่าทางค่ายจะใช้เวลาสักพักเลยกว่าจะนำเจ้าตัว Vivo X หกสิบ Series ออกมาขายสู่ตลาด global เพราะก่อนหน้านี้ Vivo X ห้าสิบ ก็ใช้เวลานานมากๆเลยนะครับ กว่าจะมาขายนอกประเทศจีนได้นะครับ Vivo X หกสิบ Series จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นได้แก่ Vivo X หกสิบ X หกสิบ Pro X หกสิบ Pro Plus โดยในส่วนของชิปเซ็ตเป็น Exynos หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ทั้ง สาม รุ่นเลยนะครับ แล้วก็จะมีขั้นตอนการผลิตแบบ อี ยู วี ด้วยของ Samsung ซึ่งจะมีประสิทธิภาพการกินไฟที่น้อยลงนะครับ และมีประสิทธิภาพการทำงานที่มากขึ้นไวเร็วแล้วก็แรงกว่าเดิม ในส่วนของดีไซน์ของตัวเครื่องก็จะไม่ต่างจากเดิมมากนะครับ จะคล้ายๆกับ Vivo X ห้าสิบ Series ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้เนาะ ก็มารอดูกันต่อไปนะครับ ถ้าหากมี confirm อะไรต่างๆเนี่ย เราจะมาอัปเดตให้ทราบกันเกี่ยวกับ Vivo X หกสิบ Series นะครับ สุดท้ายปิดท้ายด้วยข่าวเล็กๆ และกันเกี่ยวกับตัวแท็บเล็ตรุ่นน่ารักของ Lenovo นะครับ เพราะแท็บเล็ตปริศนาของ Lenovo รหัส ที บี เจ็ดสามศูนย์หก เอฟ นะครับ ที่ผ่านบททดสอบ Geekbench เผยให้เห็นถึงสเปคคร่าวๆครับ ว่าจะมาพร้อมกับ MediaTek เอ็ม ที แปดหนึ่งหกหก บี สำหรับตัวชิปเซ็ต แรม สอง กิก มาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด รุ่น Gold Edition เวอร์ชันสมาร์ทโฟน และก็แท็บเล็ตที่มีหน่วยความจำน้อยกว่า สอง กิกลงไปเนาะ ตามข้อมูลหลุดออกมานะครับ พูดถึง Lenovo ตัวใหม่ตัวนี้ที่ใช้ชิปเซ็ตของ MediaTek แล้วก็ Android ตัวพิเศษนะครับที่ใช้บนแท็บเล็ตในสเปคที่ไม่สูงมากนะครับ ซึ่งชิปเซ็ตดังกล่าวที่เป็น ซี พี ยู แบบ Quad Core นะครับทำงานบน สี่ แกน บนสถาปัตยกรรม ARM Cortex ด้วยความเร็วที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ คาดการณ์ว่า Lenovo เนี่ยจะเอาแท็บเล็ตตัวนี้เนี่ยมาวางจำหน่ายในราคาที่เข้าถึงได้ไม่ยาก ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าเปิดตัวแล้วเนี่ยจะมีราคาน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ และทั้งหมดนี้แหละก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วครั้งนี้เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย